สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Roblox นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่ใน map Base War The Land นะคะ map นี้นะคะก็จะให้เราทำสงครามสู้รบกับฝ่ายตรงข้ามนะคะ เกมนี้จะเป็นยังไงนั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ อ่าเริ่มต้นนะคะก็จะมี อาวุธนะคะให้กับเรานะคะ อันนี้โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเกมกันเลย โอเค แม่ครับแม่ครับเรามาอยู่ที่ไหนเหรอครับ วันนี้เราก็จะช่วยบ้าน เมืองนะลูกนะให้อยู่อย่างสงบสุข อยู่ยังไงอะครับ เหมือนแม่ทำไมต้องพกปืนด้วยล่ะครับ อ่าแม่ก็ต้องพกเอาไว้ติดตัวนะลูกป้องกันตัวนะลูกนะ ป้องกันทำไมอะครับ ตอนนี้ประเทศของเราเนี่ยนะกำลังมีสงครามนะลูกจริงเหรอครับ และเราเนี่ยนะจะต้องปกป้องบ้านเมืองของเราให้อยู่อย่างสงบสุขโดยการที่จะต้องไปสู้รบอ่าและตอนนี้นะคะเราก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องต่อต้านทางอากาศนะคะนี่ให้เรานะคะยิงเครื่องบินหรือว่าสอยเครื่องบินของศัตรูนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีบอกนะคะให้เราเนี่ยกด spacebar นะคะเพื่อออกจากเครื่องนี้นะคะอ่าและเครื่องนี้นะคะสามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะคะโดยกด H นะคะ อ่า โอเคและตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะก็ไปลองสำรวจดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนด้านข้างล่างนี่นะคะก็จะมีอุปกรณ์ของเรานะคะโดยเฉพาะปืนมีดนะคะและก็ร่มชูชีพนะคะอ่าอันนี้ก็มีบอกหมดเลยนะคะ อ่าโอเคเดี๋ยวเรานะคะก็มาลองกันอีกรอบอ่าอันนี้เราก็สามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะคะก็จะมีวิธีสอนนะคะอยู่ด้าน ซ้ายมือนะคะอ่าเดี๋ยวเราก็เลื่อนดูเลยโอ้โหแม่ครับเครื่องนี้เจ๋งจริงๆเลยนะครับใช่แล้วลูกนี่แม่ก็ลองยิงนะลูกนะอ่าเป็นไงปิ้วปิ้วปิ้วโอ้โหเท่มากเลยครับแม่ ใช่แล้วลูกแต่เรานี่นะไม่มีเครื่องบินบินมาเลยนะลูกนะเราก็ได้แต่ลองยิงนะลูก อ่าและตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลานะคะที่เราทดลองก่อนอ่าเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปเจอสงครามจริงนะลูกนะโอ้โหแม่ครับเจอสงครามจริงแบบนี้เรามีสิทธิ์ตายได้นะครับใช่แล้วลูก อ้าวหวัดดีเป็นเด็กมาใหม่เหรอใช่แล้วครับผมมาช่วยชาติครับ อ๋อเตรียมตัวเตรียมใจหรือยังอะ เตรียมใจเลยเหรอครับตายไงเล่า โอ้โหมาถึงก็แช่งให้ผมตายเลยนะครับเนี่ย อ่าอันนี้นะคะก็จะเป็นฮอนะคะเดี๋ยวเราก็ลองมาขับฮอกันเลยดีกว่านะคะอ่าเดี๋ยวเราจะขับฮอไปยิงฝ่ายตรงข้ามกันดีกว่าโอ้โหสุดยอดเลยครับแม่แต่แม่ขับยังไม่เป็นนะลูกนะอ่าอันนี้นะคะก็จะมีปุ่มสอนนะคะขับเครื่องฮอนะคะอ่าอันนี้เราก็มาออกตัวเลยอันนี้ก็จะให้เรานะคะกด speed นะคะในการที่ให้ความเร็วกับฮอนะคะอ่าโอ้โหแม่ครับสุดยอดเลยครับอันนี้เราก็ลองขับก่อนนะลูกนะลูกก็จับแม่ให้แน่นๆนะเกาะหัวแม่ให้แน่นเลยแต่อย่าจิกก็พอนะลูกนะอ่าตอนนี้แม่ก็พยายามที่จะขับแบบชิลเลยอู้แม่ครับนั่นดวงจันทร์ครับใช่แล้วลูกเราก็มาเชยชมดวงจันทร์กันนะลูกนะอ่าเดี๋ยวเราก็มาร่อนกันเลยดีกว่าอันนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยนะคะ กด F นะคะเอาไว้ยิงนะคะนี่เราก็ยิงเลยเห็นไหมคะนี่ยิงเลยอ่าและส่วนกด R นะคะก็ล็อกยิงเป้านะคะ จรวดนะคะอันนี้ มีจรวดด้วยเหรอครับแม่ก็ยังไม่แน่ใจนะลูกนะส่วนกด G นะคะก็ยิงพลุนะคะโอเค และอันนี้นะคะสามารถเลื่อนตามเมาส์ได้นะคะอ่าในการบังคับโอเคเราเจอรถถังแล้วลูกแม่ครับยิงเลยครับอ่าตอนนี้เราก็มาบุกมาถึงฝ่ายตรงข้ามแล้วนะลูกนะตอนนี้แม่หัวทิ่มอืดอืดต้องบินขึ้นชวับนี่เฮ้ยพวกเราศัตรูโจมตีพวกเราอ่ะอ่าแล้วเราก็มาบุกเลยนะคะนี่ยิงแรก มีเรือดำน้ำด้วยนะคะโอ้โหถูกยิง ไม่ได้ไม่ได้เราถูกยิงโอ้ตอนนี้เราถูกยิงนะแม่ครับก็ยิงสิครับอืดอืดอืดตก กระจุยดีนะที่เรานี่กระโดดทันโอ้โหรู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังที่แบบว่าระดมยิงเรานะคะแม่ครับแม่กระโดดไปทำไมครับเดี๋ยวก็ถูกยิงตายแล้วครับอ่าไม่ต้องกลัวลูกอ่าแล้วเราก็หลบแบบเข้าฐานเลยนะลูกนะแวบโอ้โหรู้สึกว่านี่แน่เข้ามา นี่เราเข้าถึงฐานครับโอ้โหนี่เป็นไงเราบุกถึงฐานเลยแม่ครับหลบครับแม่หลบอยู่ลูกโอ้โหรู้สึกว่าเราเจอเรือดำน้ำมาระดมยิงเรานะแม่ก็ยิงเลยครับ ดูเลือดแม่สิลูกใจเย็นๆตอนนี้แม่ก็ต้องใช้ นี่ อ่าตอนนี้เพื่อนของเรานี่นะก็มาช่วยเหมือนกันอ่าไม่ต้องห่วงฉันก็ช่วยอยู่อ่าเราก็มาระดมยิงกันเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยเฮ้ยเราถูกยิงพวกเราถูกบุก อ่าและตอนนี้นะคะเราก็มาบุกถึงฐานเลยสุดยอดเลยโอเคแล้วเรานะคะก็ไปลองดูว่าในนี้นะคะ กำลังที่จะ วางแผนอะไรที่จะมาซุ่มโจมตีเราอยู่นะอ่าแล้วก็บุกเข้าไปเลย โอ้แม่ครับบุกถึงฐานนี่ไม่กลัวตายเหรอครับเดี๋ยวก็ตายกันเหรอครับเนี่ยไม่ต้องกลัวตายนะลูกนะอ่าไม่ต้องกลัวตายเราอะสละ ชีพเพื่อชาติโอเคครับงั้นเราก็มาตายพร้อมกันนะคะอันนี้ก็คือที่เติมเลือดนะคะอ๋อ โอเคเรียบร้อยแล้ว อ่าและตอนนี้นะคะเราก็คอยระวังศัตรูนะคะที่จะมาฆ่าเราโดยที่เรานี่นะคะกำลังเดินสำรวจฐานทัพอยู่นะคะอันนี้อ่าอันนี้เดี๋ยวเราก็ดูสิ เอ้ยไม่มีอะไรนี่ เฮ้ยขึ้นมาข้างบนสิ ข้างบนน่ะมี ให้เราขับด้วยนะโอ้โหรู้สึกว่ามีอะไรให้เรานี่เล่นเต็มไปหมดเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราอุ๊ยรู้สึกว่า ได้ยินเสียงปืนนั่นไง แม่ครับยิงเลยครับโอ้โหรู้สึกว่า ฝ่ายศัตรูนะคะโอ้โห อันนี้อะไรอะเท่จังเลยอ๋อไม่เคยเห็นเหรอปืนน่ะปืนติดแบบโทโบอะ ปืนกลของฉันเองอะโอ้โหยิงทีแบบติดโทโบเลยนะจะบอกให้โอ้นี่เครื่องบินแม่ครับอ่าอันนี้เราก็ขับเลยนะคะโดยการที่เรานะคะขับให้เรากด Z นะคะก็จะขับเครื่องบินไวขึ้นในการบินขึ้นนะคะอ่าแล้วก็เอาเมาส์นี่นะคะเลื่อนตามได้เลยอ่าใช้ในการบังคับเครื่องบินของเรานะคะนี่อย่างนี้นะคะโอเคแม่ครับสุดยอดเลยครับโอ้โห มาครั้งนี้เราได้ขับเครื่องบินจรวดด้วยครับใช่แล้วลูกอ่าเราก็จะเหาะเหินเวหากันนะลูกนะยิงฝ่ายศัตรูกันเลยนั่นไง ใช่ไหมใช่ด้วยอ่ะยิงเลยเฮ้ยอย่ายิงฉันอย่ายิงฉันพวกกันเองอ้าวพวกกันเองนะคะโอเค รู้ตัวเป็นพวกของเรานะคะอ่า แม่ครับแล้วเราเนี่ยไม่เห็นศัตรูเลยนะครับเนี่ยใช่แล้วลูกนั่นไงแม่เห็นแล้วใช่เปล่าเปล่านั่นน่ะน่าจะใช่นะ อ่ารู้สึกว่าพวกเราอีกแล้วนะอ่าเราก็ ขับดูนะคะว่า กลุ่มศัตรูนี่อยู่ตรงไหนนะคะนั่นไงโอ้โหแม่ครับยิงเลยครับปิ้วนี่โอ้โหรู้สึกว่ากำลังขับเรือดำน้ำอยู่นะคะโอ้โหนั่นไงเต็มเลยแม่ครับยิงเลยครับสอยให้ตกเลยครับอ่าแม่สอยอยู่ลูกแม่พยายามสอยอยู่ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้โหเฮ้ยเราตกเจ้าตีเราตกเจ้าตีนี่เราก็สอยนะเครื่องบินให้ตกนี่ปิ้ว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 โอ้โหรู้สึกว่า นี่นะล็อกจรวดในการยิงแล้วก็ ใส่ missile เข้าไปเลยอ่ะเป็นไงไปไหนแล้ว ตายแล้วครับแม่อ่าในที่สุดเครื่องบินนะคะก็ได้ตกลงไปแล้วนะคะโดยการที่เพื่อนของเรานะคะช่วยกันยิงนะนี่ไงรถถังเหรออะจูชวบโอ้โหเราถูกยิงนะลูกนะแม่ครับหลบครับชวบอือหือตอนนี้นะคะรู้สึกว่าศัตรูพยายามจะยิงเราอ่าแล้วเรานะคะยิงเลยนี่ปิ้ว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 รถทงรถถังเอาให้ ดับเลยนะคะอันนี้โอ้โห รู้สึกจะมาบุกฐานเราแฮะแม่ครับยิงเลยครับมาบุกฐานของเราครับใช่แล้วลูกยิงเลยปิ้ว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 แม่ครับเอาเครื่องบินชนเลยครับเราก็ตายด้วยนะลูกถ้าเกิดเราเอาเครื่องบินชนนะลูกนะอ่าตอนนี้นะคะเราก็นี่เลยค่ะขับแล้วก็นั่นไงโอ้โหนั่นอีกคนหนึ่งเฮ้ยทำอะไรฉันอะโอ้โหเราถูกโจมตีแล้ว เลี้ยวครับหักเลี้ยวครับชวบนี่แล้วก็ยิงต่อปิ้ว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 โอ้โหรู้สึกรถถังนี้เป็นอะไรที่ยิงยากนี่กินจรวดมิสไซล์เข้าไป โอ้ยเราถูกโจมตี โอ้โห แม่ครับฆ่าให้ตายหมดเลยครับเราต้องช่วยชาติเราต้องสละชีพนะครับเอาเครื่องบินชนเลยครับเราตายด้วยนะลูกนะไม่เอาลูกเอ้ยชอบโอ้เครื่องบินเครื่องบินติด เครื่องบินติดโอ้ยเกือบแล้วเกือบตาย อ่าเราก็นี่เลยชวบนี่อ้าวโหรู้สึกว่าศัตรูนี่นะพยายามระดมยิงเราเราต้องฆ่าให้ตายนี่อือหือ ตายหรือยัง น่าจะตายแล้วนะครับแม่โอ้โหรู้สึกว่าเรานี่นะคะถูกศัตรูนะคะ กระหน่ำยิงใส่เรานะคะอย่าง แรงเลยนะคะตอนนี้ แม่ครับผมว่าทีมของเราเนี่ยไม่ค่อยมีคนอยู่ทีมของเราเลยนะครับไม่เป็นไรลูกถึงเราเนี่ยนะจะมีพรรคพวกน้อยแต่เราก็สู้นะลูกนะแต่ว่าผมคิดว่าเรานี่จะตายคาเท้าของกลุ่มสีเขียวนะคะดูสิกลุ่มสีเขียวนี่เยอะเยอะเรานี่น้อยน้อยนะครับใช่แล้วลูกอ่าเราจะต้องฆ่าให้หมดนะลูกนะนี่ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้โหรถถัง นี่โอ้ชวบนี่โอ้โห เราก็ต้องแบบว่าขับเลี้ยวโอ้โหรู้สึกว่ารถถังนี่อึดถึกทนมากเลยนะอ่าเพื่อนของเราก็ระดมยิงอยู่เราก็ต้องช่วยเพื่อนด้วยนะลูกนะแม่ครับเนี่ยเราจะต้องแบบว้ายถูกยิง พูดเกือบถูกสอยเออชวบชวบโอ้โหเราถูกยิงนะอุ้ยนั่นไง นี่ยิงฉันเหรอไม่ปิ้วปิ้วปิ้วนี่ หลบชวบเราถูกโจมตีนั่นไงทางอากาศโอ้โหโหหลบครับแม่ชวบโอ้โห หวาดเสียวน่าดูเลยนี่แน่ยิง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 ชวบนี่โอ้โหรู้สึกเรานี่ถูกรุมนะลูกนะอืดชวบ เหาะเหินแม่นี่ขับเก่งเหมือนกันนะครับเนี่ยขนาดเป็นมือใหม่นะครับปิ้วนี่ยิงเลยลูกโอ้โหรู้สึกว่าเราจะถูกโจมตีชวบหลบกระสุน รู้สึกว่าทีมของเราน้อยมากเลยนะคะแบบว่าเจอข้าศึกนี้พยายามโจมตีเรานะโอ้แม่ครับอย่างนี้เราจะสู้ได้เหรอครับเราก็ต้องสู้ลูกชีดกินจรวดชวบโอ้โหรู้สึกถูกรบนะแม่ยิงไม่โดนต่างหากอ่าแล้วตอนนี้นะคะเราก็พยายามยิงรู้สึกเรือดำน้ำใช่ไหมน่าจะใช่ครับแม่โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะคะศัตรูใช่แล้วลูกอ่าเราก็ยิงเลยนี่รถถังปิ้ว โอ้โหรู้สึกว่ารถถังนี่ยิงยากมากเลยนะคะอ่ายิงเลยนี่ <laughs> ระเบิดเลยนะคะอ่าเราก็ขับชวบนี่ อุ๊ยนั่นไงศัตรูมาเยอะเลยนี่กินจรวดชวับโอ้โหเราถูกโจมตีอย่างหนักเลยนะคะตอนนี้ ข้าศึกนี่พยายามมาบุกฐานของเรานะโอ้แม่ครับอย่างนี้เราก็ต้องพ่ายแพ้แน่ๆเลยครับเราต้องสู้ เรามีใจที่จะต้องสู้นะลูกนะเราก็ต้องสู้อื้อถึงจะตายเราก็ต้องสู้ โอเคครับเรามาสู้กันครับนี่โอ้โห ระเบิด <laughs> จะเข้าฐานทัพเรานะคะอ่าแล้วเราก็บินชวบนี่โอ้โหแม่นี่ขับเก่งสุดยอดเลยครับอ่ารู้สึกเราเจอฮอนะลูกนะระดมยิงเลยครับปิ้วปิ้วปิ้วอ้ายเพื่อนเราตาย โอ้โหเพื่อนนี่สุดยอดมากเลยครับโดยการแบบว่าสละชีพเอาเครื่องบินชนนะครับใช่แล้ว <laughs> เราก็ตกลงมาแล้วนะลูกนะอ่าและตอนนี้นะคะเราก็มาเกิดแล้วนะคะตอนนี้ แม่ครับเร็วๆครับอ่าแม่ก็พยายามเร็วอยู่นะลูกนะอ่าอันนี้เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราก็นี่เลยขับต่อเลยเครื่องบินอ่าอืดชวาบโอ้หัวทิ่มอืดอือหือการออกตัวของแม่เป็นไงลูกตีลังกากลับหัวสุดยอดครับอ่ารู้สึกว่าตอนนี้นะคะเพื่อนของเรานะคะถูกฝ่ายตรงข้ามนะคะของศัตรูระดมยิงเอานะคะอ่าเราต้องไปบุกฐานแล้วลูกสุดยอดครับแม่บุกเลยครับบุกอย่าให้เหลือเลยนะคะอย่าให้รอดเลยสักคนหนึ่งเราต้องช่วยชาติให้ได้นะครับโอเคลูกโอ้โหตอนนี้นะคะเราก็ถูกระดมยิงอย่างหนักเลยนะคะโดยฝ่ายศัตรูนะคะไม่พอเหรอขับมาเลยโอ้โหจะพุ่งชนเราหรือเปล่าเนี่ย อืดฉลบแชวบนี่โอ้โหรู้สึกว่าแม่ครับเรานี่จะถูกพวก เอฟ ซี ฆ่าเอานะครับเนี่ยใช่แล้วลูกโอ้โหรู้สึกว่าเรากำลังถูกเล็งเป้าหมายอยู่นะลูกนะหลบก่อนแชวบแชวบแชวบ อ่าถ้าเรานะคะกำลังถูกเล็งเป้าหมายนะคะก็จะมีสัญญาณเตือนนะคะว่าเรานี่กำลังถูกตุ๋ยตูดนะคะอ่านี่นะคะกำลังถูกล็อกเลยนะคะเป้าเราต้องพยายามหลบแบบ The Matrix นะคะนี่แชวบนิดนึงโอ้โห แม่ครับรู้สึกว่าทีมศัตรูนี่พยายามจะตุ๋ยตูดเรานะครับใช่แล้วลูกอ่าศัตรูนี่ชอบตุ๋ยตูดนั่นเราถูกยิงแล้วโอ้ตกแม่ตกตกตกแม่ครับกระโดดร่มครับกระโดดดีดสิครับดีดตัวเลยครับ เอ้ยดีดไม่ทันลูกโอ้ถูกล็อกเป้า อือ ทำไงโดดร่มครับแม่เอชแวบ ไม่รอดอยู่ดีลูก ตาย เอ่อเราก็มาเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> โอเค รู้สึกว่าการขับเครื่องบินของเรานะ เริ่มดีขึ้นแล้วนะลูกนะ ขนาดแม่นี่เป็นมือใหม่นะลูก สุดยอดเลยครับแม่ อ่า ในตานี้นะคะ เมย์ก็จะพยายามขับเครื่องบินนะคะ ส่วนในตาอื่นๆนะคะ เมย์ก็ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ อยากให้พี่เล่นอะไรนะคะ ก็มาบอกนะคะว่าอยากให้พี่ขับอะไรก็บอกละกัน พี่ก็จะขับให้ดูนะคะ อ่า และตานี้เมย์ขอขับเครื่องบินนะคะ เพื่อในการโจมตีฝ่ายศัตรูบ้างนะคะ อ่า ก็ครั้งนี้ก็เราก็ใช้เครื่องบินเนี่ยโจมตีไปก่อนละกัน สุดยอดเลยครับ อ่า แล้วตอนนี้เราก็ยิงเลย ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้โห รู้สึกจะมาบุกหาเราใช่ไหมนี่แน่ เฮ้ยเราถูกโจมตี แม่ครับหลบให้ดีครับเออเราถูกล็อกเป้าครับแม่เออตีลังกาตีลังกา หมุนชวบนี่ โอ้โห สุดยอดครับแม่ รู้สึกว่า อือหือเรานี่ถูกเฉียวนะ ถูกล็อกเป้าอีกแล้วเออตีแน่ตายซะโอ้ไม่ตายอีกแฮะ โอ้แม่ครับ เรานี่ยิงพลาดนะครับ ใช่แล้วโอ้ยเราถูก เราถูกตุยตูดนะลูกนะ ถูกล็อกตูด โอ้โห รู้สึกว่าทีมศัตรูนี่พยายามจะล็อกตูดเมย์นะคะแหมอย่างงี้ต้องกิน missile ใช่เลยครับแม่ยิงให้ตายหมดเลยนะครับ โอ้โห รู้สึกนะคะศัตรูที่พยายามเราถูกยิงเราถูกยิงอือเราถูกสอยนะคะ แม่คะกระโดดลงนะครับชวบนี่อ่าเราก็กระโดดลงมาได้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะสอยแล้วก็ฆ่าเลยนะคะ อ่า นี่ยิง แม่ยิงเลยครับ นั่นไง ปิ้ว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 เอือ แม่มาบุกฐานเราไม่ดูเลย โอ้โห แม่ครับ เราอย่ายอมนะครับ เราต้องบุก แล้วก็ต้องเอาชัยชนะมาให้ได้นะครับ เราจะบุกยังไงลูกดู ดู ดูลูก ทีมสีเหลืองกับทีมสีเขียวนะลูกนะ อ่า และตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าทีมสีเหลืองนะคะ ก็เพิ่มขึ้นแล้ว ไม่ได้มีเท่ากันตั้งแต่แรกหรอครับ อ้าวเหรอลูก แม่ก็ลืมเนาะ แม่ไม่ได้เลื่อนดูแม่ก็คิดว่าทีมสีเหลืองมีน้อย โอเค และตอนนี้นะคะ เราก็ระดมยิงฝ่ายศัตรูกันเลยดีกว่า ไปบุกฐานกันเลยลูก สุดยอดครับแม่แม่สู้ๆนะครับ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ระดมยิงกันอีกรอบนึง นี่สอยเครื่องบินของฉันเหรอ นี่ เฮ้ยเราถูกโจมตีพวกเราถูกโจมตี อ่า และตอนนี้นะคะ เราก็ต้องต้องสอยนี่เครื่องบิน อือหือกำลังบินอยู่ใช่ไหม นี่ต้องตกต้องตกนะครับระวังครับชวบ เกือบไปแล้ว โอ้โห ก็ได้ตายคาที่นะคะ เพื่อนของเรานี่นะคะก็ช่วยนะคะ ในการโจมตี โอ้โห ชวบนี่หลบนี่อ่าเราก็หลบนะคะเอียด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 แม่ครับหลบให้ดีนะครับระวังเราจะถูกสอยเครื่องบินนะครับเพราะว่าศัตรูนี่ชอบตุ๋ยตูดมากๆเลยนะครับชอบอัดถั่วดำนะครับใช่แล้วลูกเราจะต้องกันตูดไว้ให้ดีเออตียิงเลยชวบเป็นไงเออตายเลย <laughs> หัวหลุดเลยค่ะอ่าเดี๋ยวเราก็ยิงต่อเลยนั่นไงเครื่องบินโอ้ยมาแล้วครับแม่หลบครับหลบชวบ แล้วต่อไปเราก็อัดถั่วดำต่อเลยปิ้ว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 สุดยอดเลยครับแม่เอาให้ตกเลยครับเอาให้ตกเลยครับนี่ตกไปซะตกไปตกไป เฮ้ยถูกตุยตกพวกเราโอ้ทำยังไงดีอ่าก็ตกตายสิครับนี่ระเบิด <laughs> แหมจะหนีเราเหรอคะหนีไม่รอดถูกเราสอยดับนะคะโอเคนี่จะบุกฐานทัพเราเหรอชวบนี่โอ้โหเราก็หลบต่อแล้วก็ระดมยิงต่อเลยชวบชวบชวบ ชวบอุ้ย โอ้โหแม่ครับ ยิงยังไงครับแบบว่าเครื่องนี่แบบว่าเอ้ยหลบชวบโอ้โหเราถูกโจมตีเอ้ย โอ้โห เกือบไปแล้วโอ้โหตอนนี้นะคะเรากำลังถูกสอย เครื่องบินอยู่นะคะโอ้แม่ครับทำยังไงครับอ่าเราต้องหลบนะลูกนะเออหลบไม่ทันตายคาที่ โอเคค่ะสำหรับแมปนี้นะคะก็เป็นอะไรที่สนุกอีกแมปหนึ่งเลยนะคะก็ให้เราเนี่ยนะคะทำสงครามรบกับฝ่ายตรงข้ามนะคะก็มีให้เราเนี่ยขับทั้งเครื่องบินเรือดำน้ำแล้วก็รถถังนะคะแล้วก็รถอีกมากมายเลยโอ้โหและถ้าน้องๆคนไหนนะคะอยากจะให้พี่ขับ อะไรนะคะก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ